จไอโคโซล่า Solar, เราเป็นผู้นําในด้านของเทคโนโลยีของตัวของเซลล์นะครับที่อยู่ในแผงโซลา r เซลล์นะครับซึ่งเราผลิตตัวของเซลล์นะครับแล้วก็จัดจาหน่ายตัวเทคโนโลยีเซลล์ครับให้กับผู้ผลิตแผงโซลา r เซลล์ในแต่ละแบรนด์นะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีธุรกิจในเชิงของงานวิจัยนะครับในการทํา R&D ของตัวเซลล์แล้วก็ยังผลิตตัวเซลล์แล้วก็ขายให้กับแบรนด์อื่นด้วยแล้วก็ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายที่เราทําก็คือเป็นแผงโซลา r เซลล์ของเราเองนะครับซึ่งก็จะเป็น3ธุรกิจใหญ่ๆของทางบริษัทไอโกโซล่าตัวนตัวจุดเด่นของบริษัทไอโกโซล่าของเราเนี่ยนะครับตัวเทคโนโลยีของเราเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีที่เราเรียกว่า ABC หรือว่า All d a c k Contact นะครับนั่นหมายความว่า คอนแทคทั้งหมดนะครับที่อยู่ตรงบนโซลาเซลล์เนี่ยจะถูกวิมู e ย้ายไปไว้ที่ด้านหลังของตัวเซลล์ทั้งหมดเลยนะครับทำให้ด้านหน้าของเซลล์เนี่ยสามารถรับแสงได้อย่างเต็มที่มากขึ้นทําให้เรื่องของการเปลี่ยนผ่านทั่งพลังงานจากพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้า การเกิดเรื่องของ energy conversion ก็จะสามารถทําได้ดีมากขึ้นทําให้ประสิทธิภาพของแผงนั้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องแรกแล้วก็ยังมีเรื่องจุดเด่นต่างๆเช่นเรื่องของเรื่องของฟังก์ชันที่เราเรียกว่า partial shading optimization เป็นการทําง,งานภายใต้สภาวะที่มีเงาบดบังนะครับแผงในตลาดทั่วไปจะเวลาเจอเงาบางัง จะเกิดเรื่องของ e NERGY LOSS เกิดขึ้นนะครับก็มีไล่ตั้งแต่5%จนถึง70% 100%มีทุกรูปแบบเพราะว่าเงาบางังมีหลากหลายรูปแบบแต่ว่าแผนของไอโตด้วยเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยนะครับ Pulsating Optimization จะช่วย reduce ในเรื่องของ e NERGY ที่ LOSS หลงนั้นไปได้นะครับด้วยการดีไซน์รูปแบบเซลล์ที่ค่อนข้างพิเศษนะครับผมด้วยเทคโนโลยี v ABC All Back Contact นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายจุดเด่นเช่นเรื่องของไมโครแค็กนะครับไมโครแค็กก็คือการเกิดจุดแตกรอยร้าวในบริเวณเซลล์ก็จะทําได้ดีมากขึ้นเพราะว่าตัวเซลล์เนี่ยใช้วิธีการเอาเส้นสปริงไปไว้ที่ด้านล่างเซลล์ทำให้แรงพยุงอยู่ที่ด้านล่างเซลล์เป็นหลักในขณะที่เทคโนโลยี v ทั่วไปในตลาดเนี่ยจะใช้เส้นสปริงทั้งบนและล่างนั่นหมายความว่าเวลามีอะไรมากดทับ การเดินเหยียบบนแผงโซลาเซลล์การขันท็อกแน่นเกินไปการอันโหลดดิ้งชิปเมนต์ต่างๆก็จะมีโอกาสในการเกิดรอยล้าวทำให้กระแสของแผงตกอรฟอร์แมนซ์ของแผงก็ตกลงในแง่มุมของผู้ใชก้ก็พูดง่ายๆก็คือว่า อ่าีเทอร์เก็จะช้าขึ้นเพราะว่า p e r f o r m ร์แมไม่ได้เป็นไปนตามที่ทาดหวังกันเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ทางไอโกตัสินใจเราเอาเทคโนโลีตัวนี้เข้ามาเพื่อทําให้ทั้งเรื่องของอฟิสซิ i b ลิตี้ก็คือเรื่องของเรื่องของ r ีเท r รนะครับไวามากขึ้นดีมากขึ้นเรื่องของโปรดักวีเลเบลิตี้ความคงทนทานของตัวแผงก็จะมีมากขึ้นด้วยนะครับก็จะส่งผลต่อโลกของเราในการช่วยโลกของเราไม่ให้แผงต้เล้าเซลล์เกิดเป็นขยะ ง่ายๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราโฟกัสนั่นเองครับผลิตภัณของไอโกโซล่าของเราเนี่ยครับจะมีตั้งแต่แผงที่เป็นตัวขนาดเล็กครับตั้งแต่4 4 0วัตต์นะครับมีตั้งแต่ตั้งแต่ residential scale มีทั้งแผงที่เป็นขอบสีดําล้วนนะครับเป็น all black color นะครับแบบเป็น black frame แล้วก็มีตัวที่เป็นแบบสีที่เป็นแบบอลูมิเนียมแบบปกติก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นงานสําหรับโซลาร์ o ุท็อปงาน scale ทั้งเซียนกอคะมตัวที่เป็นรุ่น650วัตต์เป็น็คือเป็นกระจก ด้านเดียวนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็น bifacial สามารถรับแสงได้ทั้ง2ด้านก็สามารถใช้กับงานโซล่าฟาร์มเพื่อสามารถได้ยูเจ er duration ก็คือได้ ได้เปอร์ฟอร์แมนซ์ที่มากขึ้นนะครับเพราะว่ารับสาได้ทั้งบนและด้านล่างนั่นเองนะครับแล้วก็ใช้กับงานโรตติ้งด้วยนะครับเพื่อป้องกันในเรื่องความชื้นต,ต่างๆก็สามารถทําได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันของอัพเจอร์เซลเซอร์วิสของไอโกะนะครับเรามีบริการหลังการขายในการซัพพอร์ตลูกค้านะครับไม่ใช่แค่เรื่องอัพเจอร์เซล์อย่างเดียวแต่ว่าเรามีบริการก่อนการขายพรีเซลล์อัพเจอร์เซลโปรเฟชชั่นอลคอนซัลแทนส์นะครับการให้คําปรึกษาในเรื่องของโอเปอเรชั่นแมนจ์การบำรุงรักษาแลล้้้วกกก็เเเเเเรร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 ืืรร่่่อออองงงงงขโปจตตต์์์นนาาาๆมมีซัััพพใหหทดยะคบ การขายเรื่องของบริการหลังการขายเราก็จะมีทีมซัพพอร์ตนะครับโลเคอลอยู่ในประเทศไทยเรามีดิสพิวเตอร์นะครับสเจ้าในประเทศไทยนะครับที่เป็นเทียร์หนึ่งเราก็จะมีทั้ง p o l y t ท c h นะครับแล้วก็ LT e n e r g y 4ที่มีทีมวิศวกรนะครับให้คําปรึกษาแล้วก็พร้อมเข้าสู่พื้นที่ต่างๆแล้วก็เข้าไปบริการให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับช่องทางการติดตามของไอโคโซลานะครับก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ w w w i c o s o l a c o m นะครับ